ตรงนี้นะครับคือนครทุลีเรนเดลนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเอาชนะกอดฟรีราชาองค์แรกนะครับในร่างแรกนะครับแล้วก็ร่างที่2ก็คือโฮลาลูยอดนักรบนะครับ ก็ฆ่าสิงโตของตัวเองซะแล้วก็ <laughs> เหมือนกับเอาพลังของสิงโตมาเป็นของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็มาสู้กับเรา เราก็ชนะแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเดินหน้าขึ้นไปข้างบนต่อนะครับเพื่อนๆ ที่นี่นครทุลีเรนเดลนะครับอันนี้คือหนามของพฤกษานะครับต้นพฤกษาทองมันโดนเผาแล้วนะครับตอนแรกเหมือนเข้าไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ก็ต้องให้มีการเผาต้นพฤกษาทองนะครับแล้วหนามก็จะออกไป มีบอกว่านะครับ ต้นพฤกษาทองไม่ยอมรับนะครับไม่ยอมรับใครสักคนหนึ่งเลยนะครับเป็นราชานะครับ ไม่ยอมรับเลย มอกอดก็บอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็แตะสีทองตรงนี้นะครับเพื่อนๆแตะแสงทองนะครับลองเข้ามาดูว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ น่าจะโหดแน่ๆเลยอะ แตะแสงทองแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน เข้ามาที่ไหนเนี่ย ใครอยู่ข้างบนน่ะ อ๋อมาริกา มาริกานะครับที่ถูกจองจำอยู่ที่นี่ อันนี้โค้งแห่งรูนนี่ ตกลงมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวดูอีกทีว่าใช่มาริกาหรือเปล่า คนนี้เป็นเทพของจริงเลยนะครับถ้าเป็นมาริกาจริงๆ โอ้โห ร่างกายเน่าเปื่อยยังไงก็ยังไม่ตายนะครับเป็นเทพ หรืออวัยวะภายในแทบไม่เหลือเลยนะครับแต่ก็ยังสามารถ มีพลังแล้วก็เคลื่อนไหวได้อีกโอ้โห สุดๆเลยอ่ะ นั่นอะไรอะค้อนอะไรน่ะ ค่อยๆผสานมานะครับ คนนี้คือใครอะ ไม่น่าใช่มาริกานะดูเหมือนเป็นผู้หญิงนะครับ ตอนแรกดูเหมือนเป็นผู้หญิงเลยอ๋อนี่คือลาดากอน ตอนแรกดูเหมือนเป็นผู้หญิงเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าเป็นมาริกาแต่ไม่ใช่นะครับ คนนี้คือลาดากอนโอ้ย เดี๋ยวสิเพื่อน ไม่ยอมให้ผมเสกเพื่อนมาเลยอะ นี่ก็ฟาดไม่เลี้ยงเลยอะรอหน่อยดิ สตันบ้าง โอ้โหกระเด็นทั้งคู่เลย ร่างลอกแบบผม ลาดากอนนะครับบัญญัติทองต้านไว้หน่อยเพื่อน เอาไปบ้าง ฟาดเราอยู่ได้ โอ้โหนี่ท่านี้รุนแรงมากเลยนะครับ โอ้โห นั่นแหละล่อไปมั่งร่างลอกแบบล่อไป โดน อีกนิดเดียวโอ้โห66เองอะไรอะ ล่อไปหน่อยเพื่อนร่างลอกแบบ เขาใช้พลังผมได้ทุกอย่างเลยนะครับ ร่างลอกแบบเรียบร้อยนะครับ เนี่ยใช้ได้เหมือนกันเลยผมก็ใช้ได้ ดีมากเลยอะใช้พลังได้เหมือนกันทุกอย่างเลยอาวุธก็เหมือนกันนะครับ มีร่างสองแน่นอนตกลงคนนี้คือลาดากอนนะครับ จริงๆแล้วลาดากอนเนี่ยเป็นแฟนกันกับเลนาร่านะครับเจ้าหญิงจันทรา แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไปคบกับมาริกานะครับ เลิกกับเลนาร่า แล้วก็ไปเข้าข้างอยู่กันด้วยกันกับมาริกานะครับ ว่าแล้วมีร่างสองจริงๆด้วย โอ้โห นี่คือยังเป็นครึ่งเทพอยู่นะครับ ลาดากอนนี่ยังถือว่าเป็นครึ่งเทพเหมือนมอร์กอตเหมือนเลนาร่า เหมือนมากิต เหมือนลาดานเหมือนไลคาด เหมือนมิเคล่า เหมือนมาเลเนียนะครับ มาเลเนียดาบแห่งมิเคล่าซึ่งก็คือนั่นแหละครับเป็นลูกครึ่งเทพ มาเลเนียนะครับ โอ้โหนี่มันเหมือนเทพเลยอะ แล้วผมจะเหลือไหมเนี่ย ดีที่ว่าเพื่อนผมยังไม่ตายนะ ไฟนี้แบบว่าสุดๆเลยอะ ต้องเข้าวงในอะดูแล้วต้องเข้าวงในนะครับ แต่ให้ผมพูดตลกตลกหน่อยก็คือเหมือนเนสซี่เลยนะครับเพื่อนๆ เนสซี่ในตลาดในทะเลสาบล็อกเนสนะครับ คล้ายๆเนสซี่เลยอะ ที่เขาบอกว่ายังเป็น อุ้ยดูร่างลอกแบบผมร่างลอกแบบผมพูดแบบตะโกนตลกดี ย่า ที่บอกว่าเป็นไดโนเสาร์ที่ยังหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้นะครับทะเลสาบล็อกเนส แล้วนายจะผุบผุบโผล่โผล่ทำไมล่ะเนี่ยฆ่ายากจริงเลยอะ แต่ดีนะครับที่ไม่ฮิวตัวเอง เหมือนมาเลเนียนี่โอ้โหพอฟันเราเสร็จแล้วพลังเลือดเพิ่มเฉยเลยนั่นวงอะไรเนี่ย อือหือ ใช้พลังได้เหมือนกันหมดเลยนะครับร่างลอกแบบผม เข้าไปลุยเลยเข้าไปลุยล่อมันไว้โอ้โห อุ้ย เนี่ยเหมือนเนสซี่เลย โค้งแห่งลูน โอ้ย อีกนิดเดียว ผมชอบใช้สายฟ้านี้นะครับ เอาอีกละ โอ้โหนี่เขาใช้พลังของนี่เลยนะครับ แหวนแห่ง Elden นะครับ พลังวงแหวน ระเบิด โอ้โห เอาไปกิน โอ้โหมัน เกือบเลยอะเมื่อกี้เกือบโดนท่านั้นอีกแล้ว อีกทีเดียว โอ้โหท่านี้อีกแล้ว เหมือนระเบิดดวงดาวเลยอะโอ้ย เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับความทรงจำของ Elden กำจัดได้แล้วครับกระสุน อสูรของ Elden นะครับ โอ้โห สุดๆเลย ฟื้นฟูวงแหวน Elden นะครับ ตกลงคนนี้คือใครกันแน่ ตกลงเขาเป็นมาริกาหรือเปล่าเนี่ย โหต่อได้ด้วย ยาวงแหวนแห่ง Elden นะครับ เราผสานกลับคืนให้แล้ว
The fallen leaves tell a story of how a Tarnished
กล่าวถึงผู้มัวหมองที่ขึ้นมาเป็นราชาแห่ง
became Elden Lord.
Elden นะครับ
In our home,
ที่ดินแดนมัชฌิมา
across the fog,
อีกฟากฝั่งของม่านหมอก
the lands between.
พวกอสูรทั้งหลายนี้
Our seed will look back upon us and recall
จะมีที่อยู่ไหมเนี่ย ว่าสมัยจักถูกเรียกขาน ก็คือสมัยใหม่นะครับ ก็คือเราได้ขึ้นเป็นราชา
an age of fracture.
เป็นยุคสมัยแห่งรอยร้าว เปลี่ยนราชาใหม่แล้ว ความรุนแรง ความร้ายกาจ หรือว่าความทารุณนะครับ ที่เกิดขึ้นน่ะ ในทุกๆหย่อมหญ้าเลยน่าจะหมดลงนะ จบแล้วนะครับ สำหรับเกม Elden Ring นะครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้แนวโซลนะครับ ก็แนะนำนะครับ เกมนี้ถือว่าทำภาพออกมาได้ดี แล้วก็การต่อสู้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียในเรื่องของการกระโดดเพื่อนๆต้องกระโดดให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นกับ controller อย่างที่ผมพูดอยู่ตลอดเวลานะครับ เล่นง่ายกว่าการเล่นเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนิ้วจะพันกันนะครับ แล้วก็ปุ่มมันจะอยู่ห่างกัน แต่ถ้าใช้ controller เนี่ยในการจับของตัวมือทั้งสองข้างเนี่ยมันจะกระชับ แล้วมันก็นิ้วมันจะอยู่ใกล้ๆกับปุ่มเลยนะครับ มันกดง่ายกว่าใช้ตัวเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับเพื่อนๆ ตัวเกมถือว่าทำได้ดีนะครับ ทั้งเอฟเฟกต์ทั้งเรื่องราวเนื้อเรื่อง ต้องออกค้นหาค่อนข้างเยอะนะครับ เกมนี้ เล่นนานมากนะครับ บอกไว้เลยว่าสำหรับคนที่มีเวลาเท่านั้นนะ <laughs> ถึงจะเล่นได้ไม่งั้นจบใช้เวลานานมากเลยนะครับ แล้วเกมนี้ค่อนข้างหัวร้อนนะครับ ในหลายๆจุดตรงที่ว่าพลังของศัตรูนะครับ ที่เวลาเราฆ่ามันได้แล้วเรามาใช้เป็นของเราเนี่ย มันแทบจะสู้เจ้าของจริงๆไม่ได้เลยนะครับพูดง่ายๆว่าเราเอาพลังของมันมาใช้เนี่ย สู้มันใช้เองตอนที่สู้กับเราเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ พลังของเราที่เราใช้มาเนี่ย สู้ไม่ได้เลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเอาพลังคนอื่นมาใช้แล้วมันได้พลังแทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆต้องพยายามตีดาบให้คนอื่นเขาตีดาบนะครับ คือต้องไป สรรหานักตีดาบที่มหารูนก็ได้ครับ ที่ห้องมหาพรตรงนั้นของเราอะครับ ที่ตรงโต๊ะกลม ให้เขาตีให้นะครับ ดาบต้องควรจะเลเวลสูงๆไว้นะครับเพื่อนๆ เพราะไม่งั้นนะ มาบทหลังๆเนี่ย ศัตรูอึดมากนะครับ จากตัวที่เราฆ่าง่ายๆก่อนหน้านี้พอมาเจออีกที่หนึ่งนะครับ อึดมาก ฟันแทบแบบเลือดไม่ค่อยลดนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่อัปเกรดตัวอาวุธเนี่ย ผมบอกไว้เลยว่าหืดขึ้นคอนะครับเพื่อนๆ ส่วนเวทเนี่ยเพื่อนๆพยายามเรียนจากตำราไปหาอาจารย์สอนนะครับ แล้วก็เรียนจากตำราเอา ก็มีหลายเวทนะครับที่น่าสนใจ ส่วนใหญ่เวทที่ผมใช้ก็จะเป็นเวทของเรนาร่าครับ เพราะโจมตีระยะไกล แต่พลังก็ลดไม่เยอะนะครับ แต่ก็พยายามยิงบ่อยๆ แล้วก็ใช้เพื่อนๆนะครับที่เป็นทุลีอ่ะ พยายามอัพเพื่อนด้วยนะครับ จะช่วยได้เยอะเลย โดยเฉพาะร่างที่ผมทำนะร่างลอกเลียนแบบอะครับ อันนี้ดีมาก แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปหา ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ พร้อมๆกับที่ quest แลนนี่อะครับ ต้องไปหามานะครับ ซึ่งไปหาคมดาบพิฆาตองคุลีอะครับ ต้องอยู่ในเมืองโนครอนนะครับ เพื่อนๆจะเจอธุลีที่ชื่อว่าร่างลอกเลียนแบบ อันนี้ดีมากนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ใน quest หลังๆเลย กว่าจะได้ใช้ก็นู่นเลยอะครับ ต้องหลังๆเลย แต่ยังไงก็เพื่อนๆก็พยายามเล่นแล้ว ควรจะมีความอดทนนิดนึงนะครับ เพราะเกมนี้เล่นแล้วหัวร้อนจริง อย่างที่เขาบอกกัน ลองจากเซคิโร่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไงแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามมาโม Channel อีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตาม Elden Ring ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ มันมีฉากจบหลายแบบนะครับเพื่อนๆ ถ้าผมมีเวลาจริงๆ เดี๋ยวผมจะทำฉากจบเพิ่มให้นะครับ เห็นเขาบอกว่ามีถึง 6 ฉากจบ แต่นี่คือฉากจบแรกนะครับ แต่ยังมีอีกตั้ง 5 ฉากจบเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะพอมีเวลาเล่นให้เพื่อนๆอีกหรือเปล่า ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ มาโม Channel นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ